ที่สุดคือความสุขทางใจอยู่กับต้นไม้อยู่กับธรรมชาติอากาศบริสุทธิ์ปลูกไว้เท่าเดียวกินไปตลอดจนกว่าสิเบิดลมหายใจคนเฮามันนำมือเฒ่ามือแก่เนาะ ป่านนี้ต้องไปทางหน้าอาศัยว่าเออไปไสบ่ได้สิหาต้นไม้หมากไม้หมากหยังกินน้ำมูนี่ล่ะพอได้ขายแหน่ยามเฒ่าลดรายจ่าย เพิ่มรายได้
ถือว่าเป็นคนรวยเลยนี่ครับ
<laughs>
<laughs> รวยอาหารการกิน สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับเมื่อนี้บ่าวนิวสิพาพี่น้องมาเบิงโคกหนองนานะครับเด้อของคุณแม่ไพศรีกุลเกลี้ยงนะครับ พิกัดแปลงอยู่บ้านหนองสโนครับตำบลโคกชำและอำเภอทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับหมองนี้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้นะครับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับตามรอยพ่อนะครับ เพิ่นเฮ็ดดีดีครับพี่น้องปลูกหลากหลายหลายหลากแล้วก็มีเทิงเลี้ยงปลาครับปลูกไม้ผลนะครับ สิเป็นยังไงเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งครับพี่น้องไปกันเลยครับตอนนี้บ่าวนิวก็อยู่กับเจ้าของแปลงนะครับพี่น้องนี่ครับคุณแม่ไพศรีกุลเกียงสวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> โคกหนองนานะแม่เนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
จักไรครับ
อ่าแม่เฮ็ดพื้นที่มีอยู่สามไร่ค่ะ
ครับพื้นที่สามไร่
ค่ะ
เฮ็ดมาจักปีแล้วครับ
อ่าเพิ่งได้สองปีนี่ค่ะ
ครับสองปี
เริ่มขุดแต่ปีหกสี่ค่ะเดือน เอ่อมิถุนาปีหกสี่ค่ะ
ครับที่แรกเลยจุดเริ่มต้นคือได้มาเฮ็ดโคกหนองนาครับ
เอ่อพอดีพัฒนาชุมชนเพิ่นเอาโครงการเข้ามาค่ะก็เลยรับน้ำเพิ่นเข้าสมัครเข้าร่วมกลุ่มแล้วก็เพิ่นก็เอารถมาเฮ็ด
โอ้ครับครับครับได้ยินว่าของฟรี
ให้ค่ะ ค่ะแม่นของฟรีก็แม่นใจมากก็แม่นค่ะ <laughs>
<laughs> เอาก่อนที่สิมาเฮ็ดโคกหนองนานี่เฮ็ดอีหยังมาก่อนครับแม่แปงนี่
โอ้ดินแปลงนี่บ่คะมันแบบว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ล่ะเฮ็ดพืชเชิงเดียวเนาะ
ครับ
อ่าปลูกข้าวมันก็แล้งก่อนมันบ่พอสิได้ปลูกมันมันก็เน่าหน้าฝนมาพอดีโครงการเขามาก็เลย อยากเปลี่ยนแปลงพื้นที่ เฮ็ดเป็นตามศาสตร์พระราชาเนาะ
ครับ
ค่ะก็เลย รับมามาเฮ็ดเขาโครงการรวมโครงการน้ำเพิ่นค่ะ
โอ้เขาท่าเลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
สองสองปี
ค่ะสองปีนี่นี่ปีที่สองคือมิถุนามันก็เบิดครบสองปีพอดีค่ะ
ครับ
เริ่มขุดแต่ว่าปลูกเดือนกันยาปลูกกงใหม่นี่เดือนกันยา
โอ้ พอขุดแล้วปุ๊บเดือนกันยาแม่มาปลูกหยังก่อนครับ
อ่าเดือนกันยาแม่ขุดได้เรียบร้อยแม่ว่างหญ้าก่อน ว่างหญ้ากันดินมันพังเอา อันนี้ล่ะแล้วก็ขอบขอบเทิงมันนี่สิเอาฟางมาปกห่ม เพิ่นเอิ้นห่มดินเนาะ
ครับ
ตามตามที่ไปอบรมมา ห่มดินแล้วก็ปลูกหญ้าปลูกหญ้าแล้วก็จังเอากล้วยมาปลูกเพื่อให้มันกล้วยมันใหญ่ๆก่อนแล้วพอดีได้ต้นไม้มาก็จังลงต้นไม้ค่ะ
อืม ครับผมโอ้แสดงว่าก็เฮ็ดตามที่ได้ไปอบรมมาเลย
ค่ะแม่น
<laughs> เอาที่ตอนแรกเลยเพราะเพราะเพิ่นมีโครงการว่าโคกหนองนาปึ๊บนี่เฮาใช้เวลาโดนบ่ครับในการตัดสินใจ
บ่โดนค่ะ เพราะว่าใจมัก ใจอยากเฮ็ด
บ่ ครับ
พอรู้ว่าได้มีโครงการเข้ามาก็สมัครก่อนหมู่เลย
อืม
สมัครเข้าร่วม
ครับ
โครงการค่ะ
บ่มีการลังเลบ่มีการคิดว่าอยากเสียดายให้เสียดายนา
บ่ค่ะ บ่เสียดาย
โอ้ นี่เบิ่งสังเกตเบิ่งของคุณแม่เพิ่นนี่แนวนี้ก็
ค่ะ
มีประโยชน์นะแม่เนาะ
ดอก ค่ะ ดอกกระเจียวค่ะ
ครับ
กินได้ตลอด ถ้าดูรดน้ำก็ได้กินอยู่ตลอดเลยล่ะนี่ ได้กินนำให้พี่น้องกินพร้อมขายพร้อม
ครับ กินพร้อมขายพร้อม
ค่ะแม่น
กล้วยนี่ก็คือสิหลายแล้วล่ะเนาะแม่เนาะ
ค่ะหลายค่ะ
ครับ
ก็ได้กล้วยนั่นล่ะขายได้เงินออกก่อนหมู่เอา เอาเงินขายกล้วยล่ะมาเลี้ยงม่วนอื่น
โอ้ เอาเฮ็ดไปโดนโดนซ้ำใดครับเฮาจังเริ่มเกิดว่าได้ผลผลิตขึ้นมา
กล้วยนี่เขาปลูกช่วงเดือนเอ่อกันยาเนาะค่ะ ขุดแล้วเราก็อันนี้เราก็เริ่มปลูก ปลูกแล้วเราก็ มันได้ห้าหกเดือนมันก็เริ่มออกดอกออกปีออกหน่วยค่ะ
ครับ
ก็ช่วงปีใหม่ล่ะเราได้เก็บเกี่ยวก็ประมาณแปดเก้าเดือนเราก็ได้เก็บแล้ว
อ๋อ ครับครับครับ
ค่ะ
ได้กินได้ขายแล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะ ได้กินได้ขายขายใบพร้อมค่ะ
ครับ ได้ขายตั้งแต่ใบ ขายขายปี
ใบ ปีก็ขายค่ะ ใบก็ขายหน่วยก็ขาย
ครับ <laughs>
ดอกกระเจียวก็ได้เก็บขายมันได้เก็บขายก่อนหมู่
ทุก โอ้
<laughs>
แต่ว่าสังเกตเบิ่งแม่สิปลูกอ้อมเลยเนาะครับก๋วยเตี๋ยวเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
ปลูกอ้อมตามอันนี้เดินมันก็เพื่อความสวยงามนำนั่นละ
อืมยามเพิ่นออกนี่สิงามปะโถเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับจำได้บ่ครับว่าปลูกไปทั้งหมดจักจักหลุมครับกระเจียว
โอ้ยบ่ได้นับเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าหลายเอาโลดล่ะอ้อมไปเลย้ค่ะ
ครับ แต่ว่าอ้อมเลย โอ
อ้อมไปตามไอ้คลองไส้ไก่นี่นะคะ
ครับ
ทางเดินนี่ เพื่อความสวยงามนำ
เอาพันธุ์ พันธุ์เพิ่นแม่ไปเอามาได้ไสครับ
อันตัวนี้แม่เอามาปลูกไว้อยู่นาน่ะนะ
ครับ
ก็เลยขยายออกจากนามาต้นตอมันมาก็มาแต่พี่น้องเพิ่นไปเที่ยวทางภูเก็ตเพิ่นก็เห็นดอกกระเจียวเพิ่นก็เลยซื้อมาให้
บ่ครับ
ค่ะ มาทำอิฐก็ครึ่งกิโล
โอ้ โอ้ เริ่มจากครึ่งกิโล
ค่ะแม่เริ่มจากครึ่งกิโลเดียวนี่ขยายออกได้เป็นไร่สองไร่ละค่ะ
ครับกระปูก็ขยายไปเรื่อย
ค่ะแม่น
โอ้ แต่ว่าคลองแม่สังเกตเบิ่งน้ำน้ำงามแฮงเนาะแม่เนาะ
ค่ะแม่นน้ำใส
ลักษณะแถวนี้มันมันจะเป็นเป็นหินเนาะครับเนาะ
ค่ะแม่นเป็นหินเป็นน้ำอ้อก
โอ ครับ
น้ำออกมามันก็ใส นี่มันจะขุ่นนิดนึงเพราะว่าฝนมันตกใส่มันก็เลย อันนี้น้ำมันไหลลงไปนี่
ครับว่าง่ายๆว่าขุดก็พ่อน้ำออกมาเลย
ค่ะมันก็มีเนี่ยอยู่มันซึมออกมาอยู่แต่มันก็บ่หลายดอก
ครับ
มันนั้นมันขุดหน้าแล้งเนาะ
อืม ครับผม
ค่ะแต่ว่ามันมีน้ำออกมาอยู่
โอ้
น้ำใต้พื้น
ฝั่งขวาแม่เพิ่นก็สิปลูกเป็นหมากเนาะแม่เนาะ
ค่ะแมน
ครับ ปลูกหมากไว้นะครับ
ค่ะ
สิมานี่บ่แม่สุดนี่บ่แปลง
แปลงสามไร่นี่สุดนี่ค่ะแต่ว่าตัวนั้นเขารวมโครงการคือไรหน้าสวนผสมค่ะเพิ่งปลูกวางมือวันที่หนึ่งมิถุนายนนี่เอง
ครับ โอ
ป้าเพิ่งเขาเริ่มเริ่มไม่
้
ตรงนี้ก็เป็นบ่อเลี้ยงกุ้งกำกามค่ะเอากุ้งกำกามมาลง
นี่บ่แม่
แม่นค่ะ
ว่าง่ายๆโซนนี่ก็คือเฮ็ดเพิ่ม
แม่นค่ะเฮ็ดเพิ่มจากโคกหน้องนาค่ะ
โอ ครับ
ตัวนี้ก็เลยเพิ่มเป็นกุ้งกำกาม
เอามีความคิดจั่งใดคือมาเฮ็ดเพิ่มครับ เอา
อ่าตรงนี้มันก็บ่ได้ค่ะคือมันมันปลูกเขาก็บ่ได้แต่กี้เป็นปลูกเขานะปลูกเขาว่าเนี่ยมันก็มันก็บ่ได้มากผลคือว่านั่นล่ะก็เลยก็เลยพอดีโครงการเอ่อไรหน้าสวนผสมอีหยังก็โซนนิ่งเนาะค่ะ
ครับ
เกษตรเพิ่นเอามาก็เลยเข้าร่วมโครงการมาอีกบัดนี้ก็เลยขุดดินตรงนี้นี่ลอกให้มันเป็นสีเลิกแน่แต่ว่าบ่เลิกปานใดดอกนี่ประมาณสองเมตร
ครับ
ขุดเอาขุดลงเอาไปถมพื้นที่ทางนั้น
โอ
แล้วก็เอาอันต้นไม้มาปลูกเป็น
้
ส่วนผสมผสานกันระหว่างแล้วหลายพันนั่นล่ะอยู่หัน
นี่เบิ่งยางนาคุณแม่เด้อครับเด้อ สิสองปีบ่ครับ
<laughs> ค่ะแม่นสองปี
<laughs> ปีหน้านี่สิได้เก็บเห็ดละโงกแล้วได้นี่
ค่ะ
<laughs> แสดงว่าแม่นี่เห็นเห็นความสำคัญแล้วก็เห็นประโยชน์ของการเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานเนาะครับเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
โอ้ เอาตั้งแต่เฮ็ดมาสองปี ผมถามเลยครับ คุณแม่ได้อิหยังแหน่จากการเฮ็ดเกษตรผสมผสานครับ
อ่าตำอีกก็ได้ความสุขล่ะค่ะ
ครับ
ความสุขทางใจเนาะ สุขทางใจแม่นว่าทางกายมันสิเมื่อยแต่ว่าใจนี่มันม่วนเฮาได้ปลูกต้นไม้เฮาได้เห็นต้นไม้เห็นการเจริญเติบโตของเขาแม้ถึงแม้ว่า เขาสิบ่ทันได้ผลผลิตเต็มที่ แต่ว่าเขาก็เริ่มเฮ็ดให้เฮาก็เห็นต้นใหญ่ขึ้นมาเรื่อยเฮาก็เกิดความสุข ค่ะแล้วก็สองล่ะได้เรื่องของ หมากไม้ที่เฮาได้ขายออกไปก่อนคือมันได้ผลผลิตก่อนเนาะคือกล้วย คือไอ้ดอกกระเจียวนี่เฮาก็ได้ขายกล้วยเฮาก็แปะข่าตะไคร้ ขายออกไปก่อนคือ มันก็ลดค่าใช้จ่ายออกไปหลายมันเพิ่มรายได้ขึ้นมานะคะ มันมีรายได้ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะถึงแม้ว่ามันสิเป็นจำนวนน้อยๆเฮาเริ่มต้นแต่ว่าเฮาก็
โอ้
ที่ดีได้ดีที่สุดคือความสุขทางใจ
โอ้โห
ค่ะ
สุดยอดเลยครับพี่น้องนี่ อันนี้มันบางเทื่อนี่คนเฮาคือมีเงินหลายก็ความสุขนี่ แทบจะหาบ่ได้ก็มีเด้เนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
อันนี้ก็แค่มาเฮ็ดเกษตรผสมผสานกลับกลายเป็นว่ามีความสุขแบบ โอ้ ย่างไปเห็นต้นไม้นี่คือจั่งซี้เห็นเพิ่นแตกยอดนี่ก็เป็นความสุขแล้ว
ค่ะเป็นความสุขแล้วโอ้เพิ่นใหญ่ละเด้นี่เพิ่นเจริญเติบโตแบบว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาเห็นผลผลิตเฮาถึงเฮาก็เกิดความสุขค่ะความสุขทางใจ
ครับ ครับ
ค่ะ
โอ้ เอาบานแต่นี่ผมสังเกตเบิ่งดินแม่นี่ เบิ่งสิมีแต่ก้อนหินนะครับพี่น้องนี่ย่างไปไสมีแต่ก้อนหินคือจั่งซี้นี่ เอาแม่มองว่ามันเป็นปัญหาบ่ครับ
ก็มันก็ในเรื่องของปัญหามันก็มีส่วนหน่อยค่ะ
ครับ
แต่ว่าเฮาก็หลีกเลี่ยงได้การแก้ปัญหาเฮาก็บ่ต้องไปปลูกแล้วหม้องหินหลายๆเนาะ <laughs> เฮาก็หาขุดมันก็เป็นช่องอยู่ค่ะเพราะว่าอันมันก็เป็นช่องเฮาก็ต้องหาลอกลอกมันลงไปนะคะ
<laughs> ครับ โอ้ ครับ สลัดได้แม่มาสิ
<laughs>
<laughs> เอาดินแก่นๆจังซี่แม่เฮ็ดจั่งใดเอาต้นไม้มันคือขึ้นงามครับ
อ่า
วิธีการ
ก่อนอื่นก็เอาขุดหลุมเฮาก็เริ่มหมักปุ๋ยค่ะเอาฝุ่นเอาอันนี้ลงก่อนเฮาหมักไอ้แล้วก็เอาอีหยังล่ะเพิ่นเอิ้นเนาะเอาไอ้หมักฝุ่นหมักปุ๋ยไว้บาดเฮาก็จั่งมาปลูกนะคะ
ครับ เอาหมักไว้ในหลุมก่อน
แม่นค่ะหมักไว้แล้วก็เอาน้ำมาหดพรมไว้แล้วเอาเฟืองกบไว้นะคะหมักไว้จักเดือนหนึ่งหรือสองสามอาทิตย์จั่งซี้เฮาก็จั่งเอามาปลูกทีหลังนะคะ
ครับ โอ้ก็สิเฮ็ดให้ดินแบบว่าร่วนซุยขึ้นมา
แม่นค่ะ
ครับ ให้จุลินทรีย์ทำงาน
ค่ะให้ปุ๋ยให้ปุ๋ยทางดินก่อนค่ะ
เนาะแม่เนาะ ครับ โอ้ คือว่าตามหลักสูตรเพิ่นต้องเลี้ยงดินก่อนเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
เลี้ยงดินแล้วดินก็จะเลี้ยงพืชนะครับพี่น้อง
ค่ะ
บ้านนี้พืชก็สิมาเลี้ยงเฮา
แม่นค่ะแม่นค่ะ
เนาะแม่ โอ้ เอานอกจากปลูกต้นไม้เลี้ยงปลานะครับ แล้วก็แม่ก็เลี้ยงหยังอีกครับอยู่นี่
ปลูกต้นไม้เลี้ยงปลาในพื้นที่นี่แม่ก็อ่าปลูกเลี้ยงตั๊กแตน
ครับ
ค่ะเป็นอาชีพเสริมเข้ามาอีกรายได้อีกส่วนหนึ่งแล้วก็เลี้ยงแหนแดงเพื่อลดเพื่อลดอาหารปลานำ
ครับ
เพื่อลดหัวอาหารให้กินแบบประหยัด
โอ
<laughs> ลด้ค่าใช้จ่ายนะคะลดค่าใช้จ่ายเลี้ยงแหนแดงให้ปลาเนี่ยให้เป็ดเนี่ย
อาหารลดต้นทุน
ค่ะ
เนาะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้ สุดยอดเลย ตั๊กแตนก็เลี้ยงนะครับ อ่า ปลาก็เลี้ยง แหนแดง
แหนแดงก็เลี้ยงองุ่นก็ปลูก
ครับ องุ่นก็ปลูกอีก
ค่ะ <laughs> เป็ดก็มีค่ะ
เป็ดก็มี ไก่ก็มี
ค่ะ
โอ้ อย่างน้อยๆนี่เฮาก็มีอาหารเป็นของเฮาละส่วนหนึ่งนะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ครับ ข่าตะไคร้
ค่ะข่าตะไคร้ก็มี
เอาตั้งแต่มาเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่เป็นไงคุณภาพชีวิตดีขึ้นบ่ครับ
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นในในในเรื่องของเอ่อ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ แล้วก็สุขภาพจิต ค่ะ ความสุข
โอ
ความสุขสำหรับผู้มีอายุเนาะ
้
<laughs> ตามหัวตามสวนค่ะ
<laughs> ครับ โอ
อยู่แบบธรรม้ชาติค่ะบ่ได้อันนี้มันแบบอากาศก็บริสุทธิ์บ่มีอันนี้เพราะว่าเราบ่ได้ใส่สารเคมีนะคะใส่แต่พวกชีวภาพทั้งนั้นเลย
ครับ อืม
ใส่แต่ขี้งัว
ชัดเจนที่สุดก็อันดับแรกก็คือการอยู่การกินเนาะแม่เนาะ
ค่ะแม่นปลอดสารค่ะ
ครับ ลดรายจ่ายในครัวเรือน
ค่ะ
ครับ คือจากอดีตที่เฮาสิซื้อบักพริกข่าตะไคร้เพิ่นจังซี่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
เฮาก็มีของเฮาเอง
แม่นค่ะ
โอ้ เอานี่คือผลลัพธ์ชัดเจนนะครับ พี่น้องเด้อนะครับ เอาแม่เฮ็ดจักคนนี่ครับสามไร่นี่
อ๋อสามไร่ก็เฮ็ดกับพ่อค่ะ อยู่กับพ่อสองคน
ครับ
ที่จริงก็อยู่สามคนแต่ว่าลูกเป็นคนเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้กิน
ครับ
เขาก็ซอยคือกัน
อ๋อ
เขาก็ซอยนี่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ซอยกันเบิดทุกคนนั่นล่ะ
ครับผม
แต่ที่เขาคุกคีตัดหญ้าอิหยังในสวนก็คือกับพ่อสองคนค่ะ
อืม นี่โซนนี่ก็สิเป็นบ่อหลักเนาะแม่เนาะ
ค่ะแม่น
อันนี้ลึกหลายปานใดครับ
อันลึกห้าเมตรค่ะ
โอ้ห้าเมตรพุ่นบ่แม่
แม่นค่ะ
เอาแม่ปล่อยปลาหยังอยู่เหนียว
อ่า ปลาหลายอย่างอยู่ค่ะ
ครับ
พวกปลากินพืชนั่นล่ะมีแต่ส่วนมากมีแต่ปลากินพืชนะ
โอ้ จะเน้นปลากินพืชบ่ครับ
แม่นเน้นปลากินพืชค่ะ
เป็นหยังครับแม่คือเน้นปลากินพืช
เฮาก็มีพืชพวกพืชพวกหญ้าพวกหยังนี่เฮาก็เอาลงให้ มันก็กินได้อันนี้เนาะมันก็พวกกล้วยเฮาก็ถิ่มลงไปเฮาสับๆหญ้าหญ้าหวานหญ้านี่เฮาก็สับๆถิ่มลงไปปลามันก็กิน
ครับ
ค่ะประหยัดม่วนนั้นบ่ได้บ่ได้เอาหัวอาหารลงเลี้ยงค่ะ
โอ
ให้เพิ่น้ กินธรรมชาติของพวกผักพวกหญ้านี่ละ
ครับ หนึ่งเลยก็คือลดปัญหาในเรื่องค่าใช้จ่ายนี่สำหรับสำหรับการเลี้ยงปลา
ค่ะ
ถ้าเป็นปลากินเนื้อนี่ก็สิให้แต่อาหารเพิ่นเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
หัวอาหาร ตัวนี้ก็เลยเป็นปลากินพืช
ปลากินพืช
ข้อดีก็คือเพิ่นกินง่าย
ค่ะ กินง่ายอยู่ง่าย
ครับ กินพืชได้หลายชนิด
<laughs> ค่ะ
พวกหญ้าพวกยุงพวกอันต้นกล้วย
ค่ะ
เนาะครับ
ต้นกล้วยแล้วก็เลี้ยงตั๊กแตนก็เอาขี้ตั๊กแตนลงให้กิน
ว่าครับ
ค่ะ
โอ้
ขี้ตั๊กแตนมันก็มีตั๊กแตนน้อยมันก็สิมีเนาะเวลาตั๊กแตนมันถอดคาบเฮาก็เอามาโยนให้มันกินมันก็พากันขึ้นกิน <laughs> เช้ากับแลง
โอ้ ครับ
เอาให้
ลดค่าใช้จ่ายในด้านอาหาร
ค่ะแม่น
โอ้ แต่สังเกตเบิ่งเพิ่นก็โตใหญ่เลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับ ขึ้นโตใหญ่แห้งนะครับพี่น้องนี่
ขึ้นตัวใหญ่
โอ
ตอน้เช้าเอาให้กินแต่มื้อเช้าแต่เช้าเพิ่นก็สิบ่อยากขึ้นดอกเพิ่นอยากอิ่มไปแน่
ครับ คุณเบิ่งกล้วยของคุณแม่ ขนาดสองปีแล้วก็ยังออกเนาะแม่เนาะนี่
ค่ะ
ครับนี่ ปลูกเทื่อเดียวได้แบบว่า เก็บกินเก็บขายยาวเลย
ค่ะแม่นค่ะ
โอ้ แม่มีเคล็ดลับอีหยังพิเศษบ่การปลูกกล้วยครับ
อ่าปลูกกล้วยนี่ก็ ขุดหลุมแล้วก็เอาฝุ่นลงหมักไว้ ถ้าบ่อยากให้มันเกิดโรคอ่าเพลี้ยไฟเนาะ
ครับ
ก็เอาขี้เถ้ามาลองหมักลงเบิ่งนะคะตามที่เพิ่นสอนไว้นะ
โอ้ บ่ครับ
ค่ะเอาขี้เถ้าลงมามันมันก็สิมาลดกรดลดหยังกับตามเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้
ค่ะ <laughs> มันก็สิบ่เฮ็ดให้เกิดเพลี้ยไฟนะคะมันสิบ่ให้บ่มันสิบ่ค่อยเกิดโรคปานใดนะ
เอา ครับ
ค่ะ
เอาว่าไว้ง่ายๆเอาในหลุมนี่เอาใส่หยังเนี่ยขี้เถ้ากับหยังครับเอา
ขี้เถ้าสมแหน่แล้วก็ขี้งัวค่ะ
ครับ ครับ
คันบ่มีขี้งัวก็อันปุ๋ยหมักหมักแบบหมัก ธรรมชาติเฮานะหมักใบไม้พวกใส่อันนี้นั่นล่ะ
ครับ
ใส่ปุ๋ยหมักนะคะก็ลงผสม้
โอ
แล้วก็อันนี้ไว้แต่คันใส่ขี้งัวมันดิบเฮาก็หมักหลุมไว้ซะก่อน
อืม อันนี้น่าสิเป็นรุ่นสามรุ่นสี่แล้วนะนี่เนาะแม่เนาะ
ค่ะแม่น <laughs>
<laughs> เริ่มแตกเนาะแม่เนาะ
ค่ะแม่น
ย่างไปทางไหนก็พอได้แนวกิน
ค่ะ
ครับ เห็นเห็นแต่การแบบว่าเจริญเติบโต ความก้าวหน้า
แม่นค่ะ ค่ะ
<laughs> โอ้ขย้อนนะครับแม่มันมีความสุขนะครับ พี่น้องครับนี่ แม้กระทั่งทั้งนานี่อันนี้ก็เจนจะเป็นซุ่มบวบนะแม่เนาะ
ค่ะตัวนี้เป็นสุ่มบัวทางเขา
ทางเขา ครับ พูดนะครับ โอ้แม่เป็นเฮ็ดดีอีหลีเด้อครับ พี่น้องเด้อ ด้านหน้าก็สิเป็น โรงเรือนปลูกองุ่นนะแม่เนาะ
ค่ะแม่น
ปลูกองุ่นนะครับพี่น้อง
ปลูกองุ่นปลูกหอมละ
เฮ็ดโอ้หลากหลายแห่งนะครับ
ค่ะ
เอาได้ข่าวว่าท่านผู้ว่าเมืองอุบล เพิ่นมาเยี่ยมบ่ครับ แปลงนี้
ค่ะแม่นเพิ่นมาเยี่ยมผู้ว่ามาเยี่ยม
ครับ ครับ เป็นยังไงเพิ่นคือได้มาเบิ่งครับ
เอ่อเพิ่นก็ เอาทางอันนี้เนาะเพิ่นก็ส่งเข้าไปเพิ่นก็เห็นผลงานนั่นล่ะเพราะว่า ช่วงนึงนั่นมีเอ่ออธิบดีกรมการปกครองเพิ่นมาเพิ่นมาเฮ็ดจัดดินวันดินโลกอยู่นี่นะคะ
ครับ
เพิ่นก็เห็นผลงานแล้วเพิ่นก็เลยเสนอลงมานี่นะคะเพิ่นก็มีคำสั่งเขามาเยี่ยมแปลงเป็นของอำเภอนะ
โอ้ บ่ครับ
ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยนะครับ พี่น้องครับ เอาที่แรกนี่แม่ ตอนแม่สิเฮ็ดแม่ตัดสินใจเฮ็ดแม่แม่คิดบ่ว่าแม่เฮ็ดแล้วสิมีคนมาเบิ่งมาเรียนรู้เป็นแหล่งเรียนรู้จั่งซี้ครับ
อ่าตอนนั้นบ่เคยคิดค่ะบ่คิดว่าสิมีผู้เขามาเบิ่ง
ครับ
คนเพียงแต่ในใจนี่คิดว่าจั่งใดก็ต้องเฮ็ดเพื่อว่าต่อไปทางหน้าเนาะคนเฮามันนำมือเฒ่ามือแก่เนาะ ป่านนี้ต่อไปทางหน้าอาศัยว่าเออไปไสบ่ได้สิหาต้นไม้หมากไม้หมากหยังกินนำหมู่นี่ล่ะพอได้ขายแหน่ยามเฒ่าผู้ใดมาซื้อก็ไปเก็บเอาแล้วก็จั่งจ่ายคิดว่านะคะในความคิด แค่นั้นคือความหวังนะคะบ่ทันได้คิดว่าสิมีเพิ่นมาเป็นศูนย์เรียนรู้นั่นนะบ่บ่คิดว่าอัน พ่อบ้านพ่อเมืองเพิ่นสิได้เข้ามาเยี่ยมชมหั้นนะค่ะ
ครับโอ
อันนี้คือ้เว้าจากใจจริงนะคะ
ครับ อืม นี่คือสิ่งที่ถูกต้องเด้อครับพี่น้องนี่ คุณแม่เพิ่นตั้งเป้าหมายแค่ว่าพออายุหลายแล้วสิได้เก็บกินนะแม่เนาะก็
ค่ะแม่น
ก็ได้ขายแหน่จักหน่อย
ค่ะ
เอาง่ายๆก็สิได้พึ่งพาอาศัยเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะเป็น
ต้นไม้ที่เราปลูกไว้
เป็น เป็นตัวช่วยชีวิตบัดยามบั้นปลาย ยามอายุ
โอ้
ยามอายุหลายแหละเนาะ ปัญหาอายุยืน <laughs>
<laughs> นี่สุดยอดแล้วนะครับพี่น้องนี่ ดีกว่าถ้าเราเฮ็ดพืชเชิงเดียวเนาะแม่เนาะ สมมุติว่าปลูกมันน่ะอายุหกสิบเจ็ดสิบสิปลูกไหวบ่ล่ะบัด
ค่ะแม่น ค่ะ มันบ่ไหวค่ะ อายุปานนั้นเนี่ยมันมันก็แค่เป็น เป็นพืชที่เรา เขาเอิ้นอิหยังล่ะเนาะหมุน
ครับ
มันปลูกแล้วมันก็ได้ปลูกใหม่นำ
ครับ
มันปลูกซ้ำแม่นบ่คะอายุละหลายก็บ่มีกำลังสิไปช่วยสิไปเฮ็ดแล้ว
ครับ
แต่ว่าตัวนี้นี่ปลูกไว้เทื่อเดียว กินไปตลอด จนกว่าสิเบิดลมหายใจ
โอ้โหสุดยอดนะครับ
<laughs>
บ่แค่นั้นก็รุ่นลูกรุ่นหลานเขาก็มาเก็บกินต่อได้
ค่ะ
นะแม่เนาะ
ค่ะ
นี่สุดยอด นี่อันนี้อันนี้กองอิหยังกองปุ๋ยบ่แม่นี่
อ่า ตัวนี้เป็นปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยกากมัน เปลือกดิน
ครับ
เปลือกดินผสมกับอันขี้งัว ขี้ไก่ ไปซื้ออันเปลือกดินมาจากโรงแป้งนะคะ
โอ้
มันก็บ่แพงเนาะ ยี่สิบห้าสตางค์ไปซื้อ
ครับ
กองรถหนึ่งนี่ก็ซื้อมานั่นหกสิบบาท
มาหมักเอง
มาหมักเองค่ะหมอหมักใส่ขี้ไก่หมักใส่ปุ๋ยคอกขี้งัวนั่นล่ะ แล้วก็ผสมหมักกองทิ้งไว้แล้วก็เอาล่อไว้ถ้าใส่ต้นไม้
อืม ครับ โอ้
ค่ะ
นี่เป็นการพึ่งพาตัวเองว่าง่ายๆเฮาก็บ่ต้องไปต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีนะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ครับ นี่คือสิ่งที่ดีเลยนะครับ พี่น้องนี่
ขี้งัวกับขี้งัวในคอก
ครับ
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถลดลดลดรายจ่ายได้
ค่ะลดรายจ่ายแต่ว่าสามารถเพิ่มรายได้เนาะ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้ก็ค่ะก็เดี๋ยวนี้ก็ยังมีโครงการที่เทียดดำนาเขาไกลหน่อยนะคะ
ครับ โอ้ สุดยอดนี่ถือเป็น ครับ บ่ครับ
ค่ะแม่น
โอ้
ก็คือตัวกาไว้นะคะเพิ่งสิดำ
ครับ สีดำหน้าเขาใกล้หน่อยอีก
ค่ะแม่นเขาไกลหน่อยมาจากกันประเทศลาวพันเพิ่น
สีดำเดือน ครับ
ค่ะ
มาจากเมืองนอก
แม่นมาจากเมืองนอก <laughs>
<laughs> เดือนไหนสีดำครับ
โอ้เริ่มดำแล้วค่ะเดี๋ยวนี้
ครับ
ค่ะ
เกี่ยวเกี่ยวเดือนไหนครับ
อ่าก็ประมาณตุลาเนาะ
ครับครับครับ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่เกี่ยวเดี๋ยวเพื่อสิมาทายให้พี่น้องเบิงเพื่อพี่น้องเพิ่นอยากได้พันธุ์เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับ เอาสุดท้ายให้คุณแม่ฝากอิหยังถึงพี่น้องนิดนึงครับ เกี่ยวกับการเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่ว่าเฮ็ดแล้วมันดีอย่างใดมันได้อิหยังแหน่มีประโยชน์หยังแหน่ครับ ฝากคุณแม่บอกเพิ่นแหน่ครับ
ค่ะก็อยากเชิญชวนให้พี่น้องมาเฮ็ดเกษตรผสมผสานเด้อค่ะได้ความสุขทางใจละอันดับแรก อยู่กับต้นไม้อยู่กับธรรมชาติ อากาศบริสุทธิ์ แล้วก็ปลูกหยังก็เฮาก็ฮู้ว่าเฮาลงหยังแล้ว มันปลอดสารพิษค่ะ สุขภาพก็ดี ดีทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจ กำลังใจก็ดีนำ อยากให้พี่น้องหันมาเฮ็ดนำกันหลายๆค่ะ เพื่อสิได้ อ่า เป็นการอัน ใส่ใส่ระบบของศาสตร์พระราชาเนาะค่ะ
ครับ
คือมีกินมีอยู่มีใช้
อืม
มีพอประมาณพอเพียงนั่นล่ะพอเพียงอีหลี พอเพียงเพราะหยังเฮาบ่แม่นเฮาสิบ่เฮาสิบ่มีเงิน แต่ว่าเฮาก็บ่อึดแนวกิน อยากหยังหันเข้าไปได้กินเบิด
อืม
ค่ะ
เออ สุดยอด ดีกว่าบ่เฮ็ด ถ้าบ่เฮ็ดนี่เงินก็บ่มีก็แนวกินก็บ่มีพร้อม
แม่นค่ะ อยากปลาก็ได้กิน
<laughs>
อยากหอยก็ได้กิน
ครับ
อยากตั๊กแตนก็ได้กิน
อา ครับ
ตั๊กแตนก็บ่ได้กิน มันบ่ได้กินหัวอาหาร ตั๊กแตนก็กินแต่หญ้า
ครับ
ปลอดสารพิษอีกต่างหาก
อืม อืม โอ้ สุดยอดนะครับพี่น้อง อย่าไปซื้อเขาหลายเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
เข้าไปแต่ตลาดก็ไปอยากไปซื้อหยังบักพริกซาวบาท บักเขือเทศ ครับ ข่าตะไคร้
แม่นค่ะ
ซื้อปลาซื้อกบเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อกล้วย
ค่ะ
<laughs> ซื้อทุกอย่างครับ อันนี้เขามีทุกอย่างเขาบ่ต้องซื้อ
แม่นค่ะ
ครับถือว่า
เราบ่ได้ซื้อ
ถือว่าเป็นคนรวยแล้วนี่ครับ
<laughs>
<laughs> รวยอาหารการกิน เอาเดี๋ยวขอช่องทางการติดต่อหน่อยครับแม่ครับ
ค่ะ ค่ะก็ติดต่อได้ค่ะ ที่เอ่อ นางไพศรีกุลเกียงค่ะ
ครับ เบอร์โทร
อ่าบ้านหนองสโน อำเภอทุ่งศรีอุดมค่ะ เบอร์โทรก็ ศูนย์แปดแปด หนึ่งสองห้า หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งค่ะ
ครับผม Facebook มีบ่ครับแม่
บ่มีค่ะ
ครับ ไลน์
ไลน์มีค่ะ
ครับ เบอร์นี้เนาะแม่เนาะ
ไลน์ตามเบอร์ค่ะ
ครับครับ เพื่ออันพี่น้องอยากมาอุดหนุนบักองุ่นเพิ่นสิออกเดือนใดครับ
อ่าบักองุ่นก็ออกประมาณ ธันวาค่ะ
ครับ ออกเดือนธันวาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
หรือว่าพี่น้องผู้ใดอยากได้ตั๊กแตนไปเลี้ยงเนาะแม่เนาะ
ค่ะตั๊กแตนก็มีค่ะ
ครับ ติดต่อคุณแม่ได้
ค่ะ
ครับผมโลละ
อ่าไข่ก็ขีดละพันค่ะ โลละหมื่น
ครับ ครับ โลละหมื่น
ค่ะ
ครับ ขีดละหนึ่งพันบาท อ่า เพื่อผู้ใดอยากมาศึกษาดูงานก่อนนะแม่เนาะ
ค่ะ
ก่อนที่จะเฮ็ดต้องเรียนรู้ก่อน ครับ บ่แม่นว่าซื้อไปแล้วว่าไดต้องมาหาข้อมูลก่อน
ค่ะ
ครับ มาศึกษากับคุณแม่ได้ เอ้า โอเคมื้อนี้ก็ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณแม่ไพศรีกุลเกี้ยงนะครับพี่น้องเด้อ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ที่ให้เยี่ยมชมแปลงคุณแม่ให้ข้อคิดดีมาครับ ความสุขสำคัญที่สุดเลยนะแม่เนาะ
ค่ะแม่น
แล้วก็มีอยู่มีกินนะครับ มีแต่ได้กับได้
ค่ะ
เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ